เรื่องราววันนี้นะครับ เกิดจากการที่มี Senior Dev คนหนึ่งเพิ่งได้เติบโตกลายเป็น Dev Lead ทำให้เขาเจอปัญหาใหม่ๆ ซึ่งปัญหาใหม่ๆที่เขาเจอก็คือในทีมเนี่ยที่เขาอยู่ปัจจุบันนะเขามีแค่ Junior อย่างเดียว อาจจะมีสักประมาณ 3-4 คนบ้างไปเนาะ 2-3 คนนะแต่ส่วนใหญ่เป็น Junior ไม่มี Middle ไม่มี Senior ในทีม มีตัวเขาซึ่งเป็น Dev Lead แล้วก็เป็น Junior เลยในทีมนะครับ ปัญหาที่เขาเจอก็คือ เขาไม่สามารถที่จะปิดงานให้เสร็จตรงเวลาได้ เขาไม่สามารถปิดงานให้เสร็จตรงเวลาได้นะครับ ทำให้เป็นยังไง ทำให้เขาต้องตามแก้งานอยู่ตลอดตลอด พอเราเป็น Dev Lead เนี่ย เราอะจะมีเวลาทำงานที่เป็น coding นะ น้อยลงพอสมควรเลยครับ เราจะมีงานที่ต้องประชุมคุยกับ stakeholder เนาะ คุยกับ client ต่างๆ แล้วก็คุยกับตำแหน่งอื่นๆ ทีมอื่นๆเนี่ยเยอะขึ้น ทำให้เรามีเวลาโค้ดน้อยลงมากๆ โดยส่วนใหญ่ที่ผมส่วนตัวที่ผมเจอเลยนะ ถ้าเป็นของผมเองเนี่ย ผมเคยเจอแบบผมประชุม 90% coding 10% เลยก็มี ก็ส่วนใหญ่ขั้นต่ำที่เป็นกันก็คือประชุมอย่างต่ำในเวลาทำงานอะรวมๆกันแล้วเนี่ยเกิน 50% ไปแล้วครับ คราวนี้เราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น วิธีแก้นะครับ ก็คือเราต้องแกะปัญหาออกมาก่อนว่า ทำไม ถึงส่งงานได้ไม่ตรงตามเวลาในทีมที่มีแต่ Junior ซึ่งเราก็จะแกะปัญหาออกมานะ อย่างแรกคือ 1 เวลาไม่พอ เวลาไม่พอเนี่ย เราแก้ยังไง เราแก้ด้วยการวางแผนกับ TM หรือ Manager ซึ่งผมจะเอาไว้พูดในสไลด์หน้านะ ขอพูดแค่หัวข้อก่อน หลักๆ คือเรามีเรื่องเวลาไม่พอถูกไหมครับ 2 จะเป็นเรื่องของการสอนไม่เข้าใจ คือต้องเล่าว่าบางอย่างอะเรามี skill นะ แต่เราไม่ว่างทำอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถแชร์ knowledge ให้ junior ในทีมสามารถทำงานได้จริง ทำงานได้เก่งขึ้น ทำงานได้เร็วขึ้น จะช่วยเพิ่ม performance ของทีมเนี่ยได้มหาศาลครับ ซึ่งเราต้องปรับการสอนให้ได้ด้วย ว่าสอนยังไงถึงเขาจะเข้าใจมากขึ้น 3 คือ junior ไม่เก่ง อาจจะเราปรับวิธีการสอนก็แล้ว ทำให้เขาเรียนรู้ได้ง่ายมากขึ้นก็แล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาไม่เก่งพอ ถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเขาไม่เก่งตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดในสไลด์ต่อๆไป โอเค คราวนี้เรามาลองดูกันที่ อย่างแรกก็คืออยากให้นึกภาพตามก่อนครับว่า คุณเป็น Dev Lead อะโอ้โห คือเราประชุมเยอะมากเนาะ เหมือนของผมเนี่ยคือ 90% นะ คือเราประชุมเป็นหลัก งานของเราคือการประชุมนะจริงๆแล้วพอเราเป็น Dev Lead เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาช่วยงาน coding ด้วยในบางส่วนอยู่ดี แล้วปัญหาคือเราจะทำมันทันได้ยังไง ใช่ครับ ไม่ทัน คือวิธีแก้ง่ายๆ ไม่ง่ายหรอกวิธีแก้เริ่มต้นที่ผมทำก็คือเราเนี่ย ต้องสื่อสาร ออกไปให้ได้ว่าทำไมถึงไม่ทัน คือต้องเล่าว่าวันทั้งวันเนี่ยเรา ทำได้แค่ประชุม แล้วเราเริ่ม coding ช่วย junior เนี่ยบางทีเนี่ยเริ่มหลัง6โมงเย็นด้วยซ้ำ1ทุ่ม2ทุ่มยัง coding กันอยู่ก็มีถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดการนี้ขึ้นบ่อยๆ จนแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ปกติแล้ว มันเป็นเรื่องของ performance team ที่ drop ลง ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา burn out หรือว่า junior รู้สึกหมดแรง burn out หรือไปต่อไม่ได้อะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละ คือถ้าเกิดการอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องบอกใคร หลักๆที่ต้องบอกมี 2 คนครับ คือ 1 PM หรือ Project Manager การบอก Project Manager เนี่ยจะช่วยให้เขา control ใน scope ของงานได้เนาะว่าต้องยังไง กับ 2 คือ Manager หรือ Dev Manager ของเรานั่นเอง การที่ให้ 2 คนนี้เนี่ยเห็นภาพเดียวกับเราได้ มันช่วยให้เขาอะเข้าใจปัญหาที่แท้จริงที่เราเจอ โดยทำยังไง อย่างแรกที่ผมอยากจะปรับคำนิดนึงคือเราต้องสามารถที่จะ influence เขาให้ได้ influence คืออะไร influence คือการที่เราสามารถโน้มน้าวใจคนได้ครับ เราสามารถโน้มน้าวใจให้ PM เนี่ยเชื่อว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ทีมขี้เกียจแต่ปัญหาคือ คนมันไม่พอจริงๆ ปัญหาคืองานมันเยอะเกินจริง ๆ คือต้องบอกว่าเราเคยมีประเด็นบางอย่าง เช่น บางทีเราพูดไปอะ PM เขาอาจจะไม่ได้ตั้งแง่หรอก แต่ว่าเขาอาจจะสื่อสารกับข้างบนไม่ถูกว่า ต้อง คุยเรื่องประเด็นอะไรที่จะคุยกับเบื้องบนแล้วเขาเข้าใจเราว่าทำไมต้องการคนเพิ่มต้องจ้างคนเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม cost บริษัทเนาะ หรือในอีกมุมหนึ่งคือเราขอลด scope งาน ต้องถามว่าทำไม เพราะว่า คือคุณต้องนึกภาพในฝั่งของ client ของ stakeholder ด้วยว่า ทำไมเราต้องการงานเท่าเดิมโดยที่เราต้องจ้างคนเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ หรือประเด็นอื่นๆอีกเยอะแยะ ถามว่าเราจะสามารถ influence ให้เขาสามารถเข้าใจเราได้มากขึ้นยังไง เราเริ่มต้นกันที่step แรกครับ คือ คุย one on one นี่คือ step ที่ 1 คุณอาจจะไม่ต้องเตรียมสไลด์ คุณอาจจะไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรเยอะ ลองเริ่มที่คุย one on one นัดคุยกับ PM หรือ Manager ของคุณเนี่ยอย่างซีเรียส และวางแผนการคุยให้ดีว่า เราอยากสื่อสารเรื่องอะไร และผลลัพธ์ที่อยากให้เกิดขึ้นคืออะไร อย่างเช่น ผมอาจจะไปคุยกับ PM ผมนัด one on one meeting แล้วก็อาจจะคุยกันประมาณว่า เออ ตอนนี้เนี่ย มันมีปัญหาอยู่จริง ๆ คือทีมเราอะมีแต่ junior เนาะ แล้วงานที่ได้มาเนี่ยมันเกินความสามารถ junior ไปเยอะ เราเลยต้องเข้าไปช่วย control งาน เพราะว่างานส่วนนี้มันค่อนข้างยาก มันทำให้เสร็จตามเวลาได้ยาก เพราะว่า junior กำลังเรียนรู้อยู่มี learning curve สูง อาจจะต้องบอกเหตุผลตรงนี้ไปถูกไหมครับว่ายังไง การคุย one on one เนี่ยหลักๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ fact มาคุยกันหรอก มันจะเป็นเรื่องของเราเปิดใจคุยกันก่อนว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันมีอะไร มันไม่ใช่ว่าเราแบบ ไปกระจิกกระจิกไปแบบคุยแบบบ่นๆตอนที่มีการ grooming หรือ planning เนาะ การคุย one on one เนี่ยมันช่วยเห็นภาพว่าเฮ้ยมีปัญหาอยู่จริงซีเรียส ช่วยกันแก้ที ช่วยกันแก้หน่อย โอเคครับ คราวนี้หลังจากที่เราคุยเริ่มเปิดใจกันได้ สิ่งที่จะมาช่วยเสริม one on one ได้ก็คือเรื่องของ Presentation ครับ คือผมเข้าใจภาพของเราแหละเราทำงานเนาะว่าเราไม่อยากทำ Presentation เยอะเพราะว่ามันเสียเวลา แต่จริงๆแล้วการที่เรามี Presentation เนี่ยมันช่วยให้ PM หรือ Manager เราอะเข้าใจภาพมากขึ้น อย่างเช่นเราสามารถนำภาพของโค้ด ประมาณหนึ่งที่ให้เห็นว่ามันโห messy มาก codebase แม่งอยู่มา 5 ปี Junior มาทำต่อเนี่ยเขาต้องเข้าใจ codebase พวกนี้ต้องขอเวลาเขาหน่อยสักเดือน 2 เดือนให้เขา ลงตัวก่อนนะเราก็สามารถคุยเรื่องนี้กับ manager เราได้ ถูกไหมฮะ เราก็สามารถนำเสนอได้ว่าเป็นปัญหา issue จริงๆ ส่วนเขาเชื่อไม่เชื่อหรือจะมา challenge อะไรเราต่อก็ ต้องตอบคำถามเขาให้ได้เนาะ การที่มี Presentation มันช่วยให้สามารถ จัดการเรียบเรียงให้เราพูดอย่างเป็นระบบได้มากขึ้นครับ อยากให้ลองเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งต้นในการสื่อสาร พยายามอย่าไปปากเปล่า เพราะว่าปากเปล่าเนี่ย มันมีความรู้สึกนะ โดย feeling ว่าเราแค่ไปบ่นให้เขาฟังอยู่ด้วยนะ เพราะงั้นถ้ามี presentation เข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราจริงจังขึ้น เราเตรียมข้อมูลมา เราเตรียมจะคุยกับเขาอย่างดี ก็จะช่วยให้ คุยได้ดีขึ้นประมาณหนึ่งครับ และให้ดีขึ้นกว่านั้นอีกคืออย่างที่ 3 ซึ่งก็คือข้อมูลอ้างอิง ข้อมูลอ้างอิงอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ผมสมมุตินะว่า Junior ติดปัญหาเว้ย ไม่สามารถแก้โค้ดส่วนหนึ่งได้ทำให้ไม่สามารถส่งงานได้ เขาติดมา 2-3 วันแล้ว สุดท้ายเนี่ยต้องให้เราที่เป็น Dev Lead เนี่ย ลงไปช่วย debug ให้แล้วก็แก้ให้เขา คราวนี้ <coughs> ถามว่า แล้วเราจะบอกคนอื่นในทีมได้ยังไงว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นจริง คุณต้อง tracking เรื่องนี้อย่างดี ถ้าคุณใช้ Agile อยู่เนี่ย สามารถดู burn down chart ได้ว่า ไอตอนที่เราไม่อยู่3วันนั้นเนี่ย2-3วันที่เราไม่อยู่เนี่ย ทีมไม่สามารถแก้ ticket ได้เลยสักอันนึงอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะ ทำให้เราต้องเข้าไปช่วยลงไปแก้ ถ้าคุณมีข้อมูลอ้างอิงแบบนี้ มาทำสไลด์ด้วยอะไรด้วยนะ เป็น Presentation ด้วยนะ คือหลักฐานมันแน่นนะ คุณสามารถยื่นเรื่องนี้ต่อไประดับบนๆได้ ส่วนถ้าได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย ต้องให้อยากให้มองนะครับว่าอย่างน้อยคุณสื่อสารชัดเจนแล้ว ส่วนได้ไม่ได้อาจจะเกิดจากปัญหาการเมืองปัญหาอะไรในออฟฟิศเนี่ยอยากให้แก้เป็น step ต่อๆไป แต่อย่างน้อยตอนนี้คุณสื่อสารได้ชัดแล้ว อยากให้เริ่มจากจุดนี้ก่อน เคสที่2ก็คือเรื่องการสอน การสอนเนี่ย มันต้องเกิดจาก2มุม2ด้านก็คือ ตัวคนสอนเองว่าสอนได้ดีแค่ไหนกับตัวคนรับว่าเขาสามารถซึมซับได้มากแค่ไหน ในเคสนี้ผมอยากพูดถึงในแง่ของการสอนก่อนว่าเราสามารถสอนได้ง่ายเขากลืนง่ายกินง่ายแค่ไหนเนาะจะมาเริ่มจากที่เคสแรกครับก็คือ เราอาจจะสงสัยว่า ทำไมเราสอนแล้ว junior ไม่เข้าใจ เราพูดไปหลายรอบแล้วเนี่ยทำไมเขายังทำไม่ได้อีก คือต้องเล่าว่าส่วนตัวผมเคยเป็นแบบนี้นิดนึงแล้วกัน <laughs> อย่างน้อยก็คือผมอะแรกๆที่ผมเคยทำเลยนะ ผมไปพูดในเชิงว่า คือต้องเข้าใจว่าแบบ คือผมก็ยังสอนคนได้ไม่ดีมากในช่วงแรก แล้วก็สิ่งที่ผมทำคือผมก็แค่ไปบอกเขา ยกตัวอย่างแล้วกันนะได้เห็นภาพคือ ผม รู้สึกว่า junior เนี่ยเขียนโค้ดไม่ดี คือโค้ดมันทำงานได้แต่โค้ดมันไม่สวยอะแบบเละมากเลยนะ แบบโอ้โหฟังก์ชันไม่มี เขียนอะไรไม่รู้ ตัวแปรไม่ตั้งชื่อด้วยซ้ำมาสมมติเคสนี้แล้วกันได้เห็นภาพกันเร็วเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมพูดเป็น10รอบปัญหาก็ไม่ได้แก้ แล้วเขาก็ปั่นเร็วๆจึ๊กๆๆมาแบบ สุดท้ายคือเป็น legacy ประมาณนึงแหละ คราวนี้ต้องถามว่าผมพูดแบบนี้ไปไม่มี guideline ให้เขาเนี่ย ผมพูดแบบเดิมไปซ้ำๆเนี่ย ผมคาดหวังอะไร ผมคาดหวังให้เขาโตขึ้น เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้จากการคุยอย่างนี้จริงๆ หรือ การที่เราพูดปากเปล่าอย่างเดียว สั่งเขาอย่างเดียวปากเปล่าโดยที่ไม่ให้ guideline เขานะครับ มันทำให้ทีมไม่โต หมายความว่ายังไง ผมอยากให้ลองย้อนมองตัวเองกลับไปตอนที่ตัวเองเป็น junior คือร้อยพ่อพันแม่ แต่ละคนอาจจะเรียนรู้ไม่เหมือนกัน บางคนมีคนติวให้สอนให้ บางคนมีคนจับมือทำ บางคน ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อยากให้มองย้อนกลับไปครับว่าถ้าวันนั้นน่ะ มีคนสอนคุณได้ดีกว่านี้ คุณเข้าใจเร็วกว่านี้ มันจะดีไหม เพราะงั้นเนี่ยผมอยากให้เริ่มแก้ไขครับว่าถ้า คุณมี junior ในทีมแล้วคุณยังไม่อธิบายเขาดีๆ ลองอธิบายดูครับ ลองไกด์เขาเยอะขึ้นอธิบายละเอียดขึ้น จูงมือเขาหน่อยแรกๆอ่ะคือ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเก่งเหมือนเราอ่ะคือเราต้องเป็นคนสร้างคนอื่นให้เก่งขึ้นได้เร็วเนาะเพราะงั้นเนี่ยอะไรที่ไม่เคยอธิบายอย่างเช่น codebase มัน5ปีอย่างเงี้ยคุณเขียน Legacy Code มาเป็นเดือนๆหลายปีอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมี skill อธิบายเขานิดนึงว่าทำไมคุณเขียนท่านี้ทำไมเขาต้องแก้โค้ด2จุดถ้าอยากทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะว่าโค้ดที่คุณทำมัน unique เนาะไม่มีใครเข้าใจ Legacy Code หรอกถูกไหมครับ อาจจะต้องอธิบายเพิ่มไปนิดนึงนะ หรือ2ไม่มีโจทย์ที่ดี นอกจากคุณจะอธิบายบอกปากเปล่าเลยว่าต้องทำยังไงเหมือนเรื่อง clean code ผมเนี่ย คุณสามารถตั้งโจทย์ที่ดีได้ โจทย์ที่ดีคืออะไร โจทย์ที่ดีอย่างเช่น คุณอาจเจอปัญหาที่เห็นแล้วว่าตรงเนี้ยคุณแก้ได้ แต่ junior อาจจะยังไม่รู้ว่าแก้ยังไง ให้คุณเนี่ยเอางานเนี้ยให้ junior เป็น owner เลยเขาไปลองทำดู แล้วถ้าเขาทำได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเขาก็ได้ลองผิดลองถูก ถ้าทำได้ก็ดีไปถูกไหม แต่ถ้าทำไม่ได้เขาก็ได้เข้าใจตัวเองว่ายังไม่เป็นเรื่องนี้ และคุณก็สามารถเข้าไปช่วยเสริมเขาได้ในกรณีนี้นะครับ 3. ไม่เคยทำให้ดู คุณก็ต้องทำให้ดู ผมยกตัวอย่างเรื่อง clean code เหมือนเดิมแล้วกัน สมมุติว่าคุณบอกเขาว่าเฮ้ยโค้ดเนี่ยช่วยเขียนดีๆหน่อย ฟังก์ชันมันต้องแบ่ง มันต้องเขียนโค้ดให้คนอื่นอ่านออกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณพูดอย่างนี้ตลอดนะ แต่คุณไม่เคยทำให้ดู code review ทุกข้อแบบรีบๆตรวจเงี้ย มันจะช่วยให้ junior เข้าใจได้ยังไงว่าต้องทำยังไงถูกไหม เราก็ต้องเริ่มแล้วอย่างน้อย code review เราก็ต้องแก้โค้ดที่ดีให้เป็น มี live coding กันดีๆ หรือเขียน document ออกมา แล้วก็ลองแนะนำลองไกด์ให้เขาดูว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร นี่คือการทำให้ดูอย่างที่ผมพูดครับ นอกจากจะช่วยให้ junior เข้าใจได้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันช่วยเพิ่ม ผมเรียกว่าความน่าเชื่อถือแล้วกันว่า เวลา junior มองมาที่คุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้แม่งเก่งว่ะ และเขาจะเชื่อคุณมากขึ้น ฟังคุณเยอะขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นรุ่นพี่ที่เข้ามาพูดโอ๊ยทำไมทำไม่ดีเลยอ่ะถ้าเป็นพี่พี่เขียนอย่างนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยสมมุตินะ คือเขาก็จะคิดในใจว่าแบบเก่งมากก็มาทำเองสิวะ ถูกไหมหรือตัวคุณเองเวลาคุณมองระดับบนๆที่สมัยอดีตตอนคุณยังตัวเล็กเนี่ยคุณก็พูดคิดอย่างนี้ถูกปะเพราะงั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเสริมให้ junior เนี่ยเก่งขึ้นได้ด้วยการที่ปรับที่ตัวเองก่อน ถ้าเราสอนดีขึ้นแล้ว เรามีเวลามากขึ้น เราสอนเขาได้ดีขึ้นจากการที่คุยกับ PM ก่อนหน้านี้ เราจะมีเวลาว่างในการสอนเขานิดนึงแล้ว จากการที่เราสอนแบบ pyramid learning หมายความว่ายังไง pyramid learning คืออะไร เดี๋ยวมาเริ่มก่อนนะครับว่า pyramid learning คืออะไร pyramid learning ก็คือ ถ้าคุณสอนแบบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียนรู้ได้น้อย แต่ถ้าคุณสอนในแบบอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียนได้เยอะกว่า ลองดูจากภาพนี้ คือลองเริ่มที่ lecture reading พวกนี้เนาะ ก็คือการอ่าน การจด การอะไรเรียน lecture เหมือนอยู่มหาลัยอะเขาเรียนรู้จริงๆอะได้แค่ 5-10%เองนะ ถูกไหมครับ หรือถ้ามีภาพประกอบอะไรเงี้ยเอาเป็น 20%เนี่ยเขาเรียนรู้ได้แค่ 20%เองนะ จากสิ่งที่คุณสอนปากเปล่าเข้าไป แต่ถ้าคุณสอนได้ดีขึ้น ให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้นเนี่ย มันจะคนละภาพเลยครับ ผมขออนุญาตลากเส้นนิดนึง โอเค ผมแบ่งเส้นบนเส้นล่างแล้ว เส้นบนผมเรียกว่า passive เส้นล่างผมขอเรียกว่า active นะครับ active ภาพบนคือ passive เขียนอยู่แล้ว participatory ก็คือการให้เขามีส่วนร่วมเนาะ ผมขอเริ่มที่ด้านบนเนาะ คือเรื่องของ passive passive คืออะไร passive คือการที่ ผู้เรียนหรือผู้ฟังเนี่ยนั่งฟังอยู่เฉยๆ เขาไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย ส่วนข้างล่าง participatory หรือการร่วมมือกัน ซึ่งผมขอเรียกว่า active เนี่ย มันคือการที่ให้เขามีส่วนร่วมด้วย ลองนึกภาพดูแล้วกันนะ ผมอยากให้คุณนึกภาพตามผมว่า ตอนคุณเป็น junior ไม่เอา junior เอามหาลัยเลย คุณนั่งฟังอาจารย์สอนเลคเชอร์ที่เขานั่งสอนคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบบนกระดานสอนยุคนี้สอนออนไลน์เนาะ Google Classroom อย่างเงี้ย คุณก็นั่งฟังฟังฟังไปอ่ะ กลับมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง มาลองผิดลองถูกลองทำขึ้นมาเนี่ย แบบไหนคุณเรียนรู้ได้ดีกว่า คุณลองตอบตัวเองเรื่องนี้ดูนะ คราวนี้ ถ้าคุณเห็นภาพแล้วว่าทำไมการสอนแบบ passive เรียนรู้ได้ไม่ดี เพราะว่าการที่คุณเรียนรู้โดยได้ลองผิดลองถูกเนี่ย มันช่วยให้คุณเรียนรู้ได้ดีขึ้น ผมขอเริ่มที่ขั้นแรกอย่างเช่น ถ้าคุณอยากสอน junior เข้าใจมากขึ้นนะ คุณลองจัด discussion group ขึ้นมาดู 50% ก็คือถ้าคุณเปลี่ยนจากให้เขามานั่งฟังนั่งดู demo นั่งอ่านอะไรก็ตามแต่ของ passive เนี่ย มาเป็น active ด้านล่าง เขาจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและ อย่างเช่น คุณจัด live coding ขึ้นมา แล้วคุณก็แนะนำว่าควรโค้ดยังไง เขาก็มีคำถามกลับมาว่าวิธีเขาไม่ดีตรงไหน แล้วคุณสามารถ suggest เขาได้ ไอการทำแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เขาเข้าใจมากกว่าการที่เขาไปนั่งจดเลคเชอร์ ถูกไหมครับ และมากกว่านั้นอีกนะ ถ้าคุณสามารถช่วยให้เขามาถึง 75% หรือการ practice by doing practice by doing เนี่ยคือการลองผิดลองถูกลองทำขึ้นมาจริงๆ อย่างเช่น ผมไปเรื่อง clean code เหมือนเดิม และเขาได้ลองทำดูว่าเวลาเขาเขียนจริงๆอ่ะโค้ดที่ clean เป็นยังไงเนี่ย ไม่ใช่แค่ท่องจำ document เนี่ย ถ้าเขาเข้าใจเขาลองทำแล้วเขาเริ่มอ๋อเออว่ะมันง่ายขึ้นจริงด้วยอย่างเงี้ย แปลว่าผ่านแล้วครับเขาเข้าใจด้วยการลองทำแล้ว และถ้า junior ในทีมคุณเนี่ยสามารถมาถึงเลเวล 75 ได้นะ ผมบอกเลยว่าคุณสบายขึ้นเยอะ คุณไม่ต้องไปแบบ ไกด์เขาเยอะอะไม่ต้องไปแบบเฮ้ย ไปแบบนั่งข้างเขาแบบไหนน้องติดตรงไหนบอกพี่ทีอย่าไม่บอกเลยอะไรเงี้ย ถ้าคุณพา junior ถึงจุดนี้ได้เนี่ย แปลว่าคุณจะสามารถโฟกัสกับ meeting ได้เยอะขึ้นแล้ว และเวลา junior มาถึง 75%เนี่ยเขาจะมีคำถามที่ดีขึ้นในการถามคุณ เพราะว่าเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ย อย่างดีเขาต้องลอง search Google ลองดู tutorial หรือไม่ก็ปรึกษาคุณถูกปะ ถ้าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นฝ่ายถามอย่างเดียว เขาจะเป็นเรื่องค้นคว้าเองแล้วครับ ส่วน 90% หรือการ teach other ที่แปลว่าสอนคนอื่นเนี่ย ยังไม่ผมยังส่วนตัวนะ ผมยังไม่คาดหวังกับ Junior มาถึงเลเวลนี้มาก แต่ถ้า Junior A สอน Junior B ได้แล้วเขาเข้าใจกันอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมถือว่าคุณโชคดีมากเลย แต่ระดับ 90%เนี่ย ผมว่าอาจจะยังไม่จำเป็น อาจจะเป็น optional ที่ดี ถ้าเขาทำได้เนี่ย คุณให้รางวัลเขาหน่อยก็ดี แต่หลักๆเนี่ยผมอยากให้คุณทำให้ Junior ในของทีมคุณเนี่ยมาถึง 75%ให้ได้ ลองตั้งโจทย์ที่ดีขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็ลองเขาลองผิดลองถูก แล้วคุณก็ลองไกด์เขาลองทำให้ดู โอเคครับ น่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นว่าทำไมคุณถึงต้องสอนให้เขาเห็นภาพเนาะจากพีระมิดนี้ แล้วเราจะไปกันต่อนะครับ ในข้อต่อไปคือ คุณสอนยังไงก็แล้วให้เขาเข้าถึง 75% 90%ก็แล้วว่าแบบ อยู่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ คุณต้องไม่เข้าใจเรื่องไหนคุณต้องถาม คุณต้องมี discussion group กันอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเจอคนไม่เอาอะไรแล้ว แบบให้งานไปก็บ่ายเบี่ยงบอกทำไม่ได้ ไม่อยากเรียนรู้ หรือเรื่องเทคนิคก็ไม่เก่งพอจะแก้ปัญหา แล้วก็ได้ requirement ไปก็ทำผิดๆถูกๆทำให้พอส่งไม่ตรงตามโจทย์อะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งแก้อย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยไม่เหมือนโจทย์ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้คือ junior อาจจะมี willing ที่ดีอาจจะไม่เก่งอ่ะแต่แบบเนี้ยคือเขาไม่ได้อยากทำงานด้วยซ้ำถ้าเจอทรงเนี้ยผมว่าระวังไว้ ซึ่งคุณต้องวิเคราะห์ว่าเป็นแบบไหน อย่างเช่น คุณรู้สึกแล้วว่าเขาทำงานไม่ได้ดั่งใจเลย เขาไม่เก่งเขาทำงานไม่ดั่งใจ อย่างเช่น คุณเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยให้งานไปเนาะอย่างที่ผมบอกงานไม่เสร็จ งานทำไม่ถูก โค้ดเขียนแย่เงี้ยคุณแบ่งให้ได้ก่อนว่าเป็นเรื่องเทคนิคไหมว่าทำได้ไม่ดีพอ หรือเป็นเรื่องทำไม่ทำตามที่บอกตาม requirement ทำมาไม่ถูกต้อง หรือออกแนวทรงแบบสอนแล้วก็ไม่คุยด้วย ไม่เรียนรู้ คิดว่าตัวเองเก่งแล้วทำแบบที่กูเชื่อสิ แบบที่พี่สอนมันไม่ถูกต้อง แล้วก็ทำงานออกมาได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องแยกออกมาก่อนว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไร บ้าง กี่เรื่อง คราวนี้อยากให้เสริมโดยการไปดู job description ครับ ข้อแรกตรงนี้เนาะ job description ว่าเขาสมัครงานเข้ามาเนี่ย job description เขามีอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องนี้คือคุณก็ต้องรู้บ้างแหละเนาะเขาสมัครมาตำแหน่งอะไร คราวนี้มาดูว่าแต่ละข้อเขาทำได้ดีไม่ดีแค่ไหน ถ้าสมมุติเขาเป็น full stack เราเห็นแล้วว่าเขาไม่เข้าใจ basic API design แต่ทำ UI สวยอะไรสวย เขาจะผ่านแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเขาไม่ผ่านอะไรเงี้ย คุณก็ต้องวัดผลได้เนาะถูกไหม อันนี้ก็ต้องมาดูว่าเขายังขาดเรื่องอะไรไปใน job description 2คือ culture culture คืออะไร คือต้องลองนึกภาพว่าบริษัทเนี่ยมันมีหลายแบบ ผมนึกภาพเป็นอะไรดีสมมุติคุณอยู่บริษัทแบบ Google เลยแบบที่ทีม R&D เลยนะ วิจัยกันหนักๆอะไรอย่างเงี้ย ตึงๆเลยแบบว่าคุณต้องเทคนิคจ๋าๆรู้เรื่องที่แบบ อย่างเช่นภาษา C มา ทำเรื่อง Memory Allocation เองอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะครับ สมมติ ถ้าเขาเจอแบบต้องที่นี่เข้าใจแบบนี้คุณก็ต้องการคนรู้ลึกรู้จริง แล้วก็สนใจในการ research หรือเปล่า ถูกปะ แต่ถ้าคุณอยู่บริษัทที่เป็น ยังไงดี ที่เป็น consult แล้วกัน คุณก็ต้องหาคนที่ มี skill ในการสื่อสารที่ดีหน่อย เพราะอาจจะต้อง present งานลูกค้าหรือตอบคำถามลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็ต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเจอฟิตไหม อันนี้ก็เป็นข้อที่2เนาะ ส่วนข้อที่3คือเรื่อง skill แล้ว skill คืออะไร skill คือไอ้เรื่องที่ เขาทำได้จาก job description ทำได้ดีแค่ไหน อย่างเช่น ถ้าเขาสมัครเป็น back end อย่างเงี้ย เขาก็จะทำเขียน Node.js เป็นเขียน .NET เป็นประมาณนึง ให้ พอจะสามารถทำงานได้ประมาณนึงนะ แต่พอมาคุยเรื่อง performance เอ่ยทำ unit test เอ่ยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องมาดูว่าเราคาดหวังเยอะแค่ไหนกับตำแหน่งนี้ ถ้าเขาไม่ตอบโจทย์ skill ตรงนี้ว่าเขาอย่างเช่นเมื่อกี้ unit test อาจจะลึกไป บางบริษัทอาจจะตื้นกว่านั้นอีก อย่างเช่น เขาเขียนโปรแกรมโดยที่ เอาทุกอย่างรวมอยู่ในไฟล์เดียวกันเลย ไม่แบ่งโค้ดไม่แบ่งอะไรเลย แล้วเขียนมาอ่านไม่รู้เรื่องสมมุตินะ ก็คือมี skill เรื่องของการ organize code ทำให้คนอื่นทำงานยาก และทำผิดทำถูกด้วยว่ากันไปเงี้ย ถ้าเจอแบบนี้ครับ คือเป็น skill issue แล้ว คุณต้องสื่อสารได้ว่า ทำไมเขาถึงยังไม่โอเคพอ แล้วคุณจะทำยังไงได้บ้าง อย่างเช่น คุณต้องสามารถ feedback ได้เว้ยว่า เฮ้ย you ยังไม่เก่งเรื่องนี้ คุณยังขาด skill นี้ต้องฝึกเพิ่มนะ เดี๋ยวพี่ช่วยไกด์ตรงนั้นตรงนี้ ลองไปเรียนรู้คอร์สนี้เพิ่มไหมก็ว่ากันไปเนาะ คราวนี้ เรามาดูว่าของเราเองอะ ลองดูว่าของพวกคุณที่ฟังผมอยู่เนี่ย เราพลาดตรงไหน ถ้าเจอเคสอย่างนี้อยู่นะ ลองดูว่า เราปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง เป็นเรื่องเวลาไม่พอต้องคุยกับ manager ไหม หรือเป็นเรื่องตัวเราเองที่ยังสื่อสารสอนได้ไม่ดีพอ หรือเราเป็นเรื่องของ junior ที่เรายัง feedback ให้เขาได้ไม่ดี feedback นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณ feedback ไม่ดี คุณไปว่าเขาเปล่าเปล่าเปล่าแล้วคุณไม่มี fact มารองรับเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่า ด่ากูอีกแล้ว รู้สึกว่า ทำอะไรไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยป่ะ ผิดตรงไหนกันแน่วะทำแก้ไปก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องปรับการ feedback แล้ว หรืออีกแบบหนึ่งคุณกลัวมากว่า junior คนนี้จะไม่อยู่ทีมคุณแล้ว แต่เขาไม่เก่งนะแต่คุณอยากให้เขาอยู่ เพราะว่าไม่อยากทำร้ายจิตใจกันอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ต้องปรับปรุง ซึ่งโดยทุกอย่างเนี่ยผมเลยให้ key ว่ามันคือเรื่องของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นคุยกับ manager คุยกับทีม คุยกับ junior หรือแม้แต่ปรับปรุงการสื่อสารของตัวเองในการสอน เพราะฉะนั้น มาปรับวิธีการสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้กันดูครับ หวังว่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าปัญหาแนวที่เจอกันเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็อาจจะลองไป แก้ไขในแบบของตัวเองกันดูว่าในปัจจุบันนี้ปัญหาที่เจอเนี่ยคุณเจอปัญหาแบบไหนเป็นหลัก และ solution ที่อยากจะทำคืออะไร แล้วก็ลองปรับลองแก้แล้วก็ลองวัดผลดูว่ามันดีขึ้นไหม ผมอยากบอกเรื่องนึงก่อนก็คือ เวลาเจอปัญหาแนวนี้มันปัญหามีหลายอย่างเนาะ ปัญหาเรื่องคน ปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาความไม่เข้าใจอะไรเงี้ย มันไม่ได้แก้ด้วยเวลาไม่กี่วันอะเรื่องที่ผมเขียนตรงเนี้ย มันอาจใช้เวลาเป็นเดือนๆในการแก้แต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้น ผมอยากให้คุณใจเย็นๆในการแก้ปัญหาเรื่องการสื่อสาร มันไม่สามารถเก่งขึ้นภายในวันเดียว 10 วันหรือเดือนเดียวได้ ของบางอย่างเนี่ยเหมือนเรื่องการคุยกับ manager เนี่ย เราอาจจะต้อง influence เขาเป็นเดือนๆนะ ในบางเคสค่อยๆให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ คุณอย่ารีบขวานผ่าซากว่าแบบทำไมเขาไม่เชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย ลองค่อยๆปรับกันไปครับ สื่อสารยังไงให้เขาไว้ใจนะ อย่าไปแบบระเบิดลงแบบ เนี่ย PM แม่งไม่เชื่อใจ ขอเวลาเพิ่ม เขาก็ไม่ยอมให้เพิ่ม นู่นนั่นนี่อะไรอาจจะลองปรับวิธีสื่อสารก่อน ส่วนถ้าแบบปรับแล้วไงจริงๆเขาไม่โอเคมาเป็นการเมืองกันเนี่ย อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องคุยกันต่อยาวๆ แต่ไว้โอกาสหน้าคลิปนี้อยากให้ลองเริ่มที่การสื่อสารของตัวเอง ลองปรับกันดูครับ